สาวลาวคนนี้สู้ทนหลายปีมาอยู่ไทยแลนด์ จากบ้านมาไกลสุดแสน เพราะความยากแค้นลูกจึงไกลถิ่น นอนดึกตื่นเช้า ลูกสิทนเอาขอแค่มีกิน สู้ทนชีวิตบ่สิ้น ครอบครัวมีกิน ลูกก็ อุ่นใจ
สาวน้อยสิไปถ่ายนะให้พี่น้องเบิ่งแม้แต่ว่าฝนตก โอ้ความอลังการ ของเมืองไทยพี่น้องเบิ่งเอามีแต่ตึกสูงๆพี่น้องเบิ่ง สุดยอดอีหลีป๊าดโต สุดยอดความอลังการพี่น้องเบิ่งมีแต่ตึกสูงๆเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งซอยสาวน้อยนะพี่น้อง อันนี้คือเมืองไทยพี่น้อง อันนี้คือเมืองหลวงของเมืองไทยพี่น้อง ไปแล้วจ้ะทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ขายลอตเตอรี่ อันนี้เป็นชุดเหรอคะ ชุดเท่าไหร่คะ อันนี้ใบเท่าไหร่คะ โอ้ราคานั้นเลยเหรอ ขอบคุณค่ะงั้นไม่เอา ไม่เอาค่ะ ค่ะพี่น้อง เขาขายใบละ100อยู่นี่ขายใบละ สองใบสองใบ250บ่เอาดอกพี่น้อง โอ้โหทุกคน พี่น้องเบิ่ง อลังการแฮงพี่น้อง นี่คือสกายวอล์ก ช่องนนทรีนะคะทุกคน ป๊าพี่น้องคือสวยงามแต่อลังการ เป็นครั้งแรกเด้อพี่น้อง อันนี้คือครั้งแรกที่สาวน้อยได้มาย่างเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ป๊า อลังการแฮงพี่น้องสกายวอล์กช่องนนทรีนะคะ ทุกคน เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งพี่น้องประเทศไทย บ่ว่า สะพานลอยบ่ว่าอีหยังก็คือแบบ สร้างมาแบบได้แบบสุดยอดอลังการแฮงพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอา ความอลังการของเมืองไทย มื้อนี้สาวน้อยสิพาพี่น้องมาย่างอัน บ่รู้เขาเอิ้นอีหยังอยู่นี่นะพี่น้อง อันนี้เป็นครั้งแรกเด้อจ้ะพี่น้อง ครั้งแรกของสาวน้อยที่สาวน้อยสิ ได้มาย่างหม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เคยเห็นแต่ ในช่อง YouTube ต่างๆ หรือว่าในทีวี หรือว่าใน MV เพลงของ อันเอื้อยต่ายอรทัยเนาะพี่น้องเนาะ คันสาวน้อยจำบ่ผิดเด้อพี่น้องถ้าสาวน้อยจำผิดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยัง หม้องนี้อะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ เออโธ่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ไฟแมบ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  มามื้อฝนตกเนาะพี่น้อง โอ้ย มื้อฝนตกมันก็เงียบมิดซีรีแล้วแหละเนาะ ค่ะพี่น้อง อลังการแฮง เมืองไทย เมืองหลวง นี่ค่ะทุกคน เบิ่งพี่น้องความสวยงาม เปิดไฟวิบวับวิบวับวิบวับสวยงามบ่พี่น้องอลังการบ่ เห็นไหมทุกคน รถไฟฟ้าครับ อลังการพี่น้องอลังการ สวย ดูทุกคนดู ฝนตกค่ะทุกคนบ่เป็นหยังค่ะ ฟ้าแสงฟ้าพี่น้องเบิ่ง เปิดไฟ เบิ่งเอาค่ะทุกคนสวยงามอลังการมากเลยทุกคน ไฟแสงสีเฮ้ยสีชมพู สุดยอดความอลังการพี่น้องของเมืองไทยนี่พี่น้องเบิ่งเอา ยามกลางค่ำกลางคืนสวยงามอลังการแฮง มีแต่ตึกสูงๆ สวยงามอลังการมากพี่น้อง ว้าพี่น้องเบิงไฟแสงสี เบิงความสวยงาม ความอลังการ ฝนกระตกพี่น้องแต่ว่า อยากถ่ายความสวยงามให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะบ่ว่าพี่น้อง บ้านเฮาหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะมาเบิ่งความสวยงามของเมืองไทยเนาะจ้ะ นี่ มื้อนี้ฝนตกเนาะก็เลยเงียบหน่อยหนึ่งถ้าฝนบ่ตกนี่ ป๊าคนสิคึกคักคักพี่น้อง งามแฮงพี่น้องเบิ่ง สวยงาม อลังการจริงๆ